สวัสดีครับ คุณอยู่กับบิ๊วและนี่คือ Pattaya Paradise ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ชายหาดบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ ซึ่งวันนี้บิวก็รับโจทย์มาว่า อยากจะพาชมโครงการคอนโดมิเนียมที่เป็นที่สุดของที่สุดในละแวกนี้ครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยบิวไม่ได้มาคนเดียวครับแต่มีเพื่อนมาด้วยขอเชิญพบกับ
สวัสดีค่ะ มดนะคะค่ะ
มด
วันนี้นะคะมดมาในนามของบริษัท Vela Real Estate ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทที่รับบริหารการขายให้กับโครงการเดลมาเร่แห่งนี้เอง
ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งเคยเจอกันหรือว่าอะไรนะก็เป็นเพื่อนกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ <laughs> ใช
2-3 วันใช่ไหม
่เคยแวบๆไปออกใน EP ของคุณบิวด้วย
ที่ ตอนนั้นอ่ะคือพากันไปชมที่โครงการแอนโดรเมดาใช่ไหมครับพากันไปดูที่หาดลาดตรงหนึ่งหาดโคตี้บีชใช่ไหมแล้วก็มีแบบโอ้มาแป๊บหนึ่งใช่ไหมขอแป๊บหนึ่งก็น่าจะคุ้นหน้ากันดีครับ
ค่ะ ใช่ใช่
ซึ่งวันนี้เนี่ยมดก็มาในฐานะของ บริษัท Vela Real Estate ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลในเรื่องของการบริหารการขายของโครงการคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งใน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พื้นที่หาดบางเสร่ครับซึ่งโครงการคอนโดมิเนียมที่ว่านั้นก็คือโครงการที่มีชื่อว่า
ใช่ค่ะ เดลมาเร่บางเสร่นั่นเองค่ะ
เดลมาเร่บางเสร่ beachfront ครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เป็น the one and only beachfront condominium ของชายหาดบางเสร่ซึ่งเป็นตึกสูงตึกแรกและตึกเดียวของหาดนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ครับความพิเศษก็คือตัวตึกนี้เนี่ย เหลือห้องชุดเพียงแค่10ห้องเท่านั้น นะครับ แล้วราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะว่าเป็นโปรโมชั่นที่แบบว่าปิดโครงการใช่ไหม
เป็นโปรโมชั่นปิดโครงการค่ะ
ใช
เพราะว่าจ่ริงๆจากราคาปกติที่เราขายณปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ5.6 ล้าน นะคะ
แต่ว่าตอนนี้ครับบิวแอบกระซิบเบาๆ อย่าให้หมดได้ยินนะ ได้ราคาพิเศษมานะครับ จากราคาประมาณ5,600,000 บาท ประมาณนะ ตอนนี้ครับพิเศษเลยครับ ห้องชุด 1 ห้องนอน ชั้นสูง fully furnished และพิเศษเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ ราคาอยู่ที่ 4.x
เดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อมูลโครงการคร่าวๆกันบ้างดีกว่าเนาะ
เอาแบบคร่าวๆพอนะโมดไม่อยากรู้อ่ะ
คร่าว
หรือต้องรู้
ๆต้องรู้ค่ะใช
เอาต้องรู้ใช่ปะเพราะว่ามันเป็นโครงการที่แบบ
่
ที่สุดของบางเสร่เพราะฉะนั้น
จริงๆไม่รู้จักไม่ได้นะคะ
นิดนึงนิดนึง นะนิดนึงนิดนึงอ่ะว่ามาว่ามา
ใช่ค่ะ ก็จริงๆแล้วตัวตึกอ่ะจะเป็นตึกสูงอาคารพักอาศัยอยู่ที่ประมาณชั้น2ถึงชั้น33นะ
อ่าฮะ
แล้วก็จำนวนห้องจะมีแค่สองขอโทษนะ399ห้องเท่านั้นเองนะคะ ทั้งตึกเลย
ก็ไม่เยอะนะ เพราะว่าคอนโดส่วนใหญ่ก็มีเป็น
ไม่เยอะ เป็น
800-900ห้องเป็นพันห้องเออไม่เยอะไม่เยอะ
ใช่เป็นพัน
เพราะฉะนั้นที่นี่ก็คือจะเสิร์ฟความ p r i v a t ในส่วนของตัวตึกอยู่แล้ว
แน่นอนค่ะจริงๆ
ถูกไหม
ตรงเนี้ยเป็นทำเลทองในอนาค ต ก็ เขาเรียกว่ามันมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจของภาคตะวันออก
อ๋อที่บิวได้ข่าวมาในเรื่องของตัว EEC ใช่ป่ะระเบียงเศรษฐกิจแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยที่ทราบมาก็คือเดี๋ยวจะมีในการพัฒนาในเรื่องของเมืองการบินอุตภเปาเมืองการบินภาค่ตะวันออกซึ่งเขามีการจะเปิดเร็วๆนี้แล้วอีกประมาณปี2ปีก็น่าจะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ้ยดีจังเลยถ้างั้นน่ะ
ก็รวมไปถึงพวก เขาเรียกว่าเราจะมีรถไฟความเร็วสูงใช้แล้วนะ
เชื่อมสามสถานีใช่ไหม
ใช่ค่ะเชื่อมสามสนามบินเลย
อืม อ๋อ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 
นะคะ ดอนเมืองนะคะแล้วก็สุวรรณภูมิแล้วก็อู่ตะเภา
สุวรรณภูมิ อื
ค่ะ
ม
ถึงบอกว่าเป็นทำเลในอนาคตที่แบบทำเลทองมาก
อืม อืมมีหน้าล่ะระหว่างเดินทางมาถึงได้มีการแบบปรับปรุงถนนกันยกใหญ่ใช่ไหมซึ่งเป็นการรองรับในส่วนนี้ด้วยใช่ไหมครับโอเคซึ่งตอนนี้เนี่ยในส่วนของตัวโครงการที่นี่เนี่ยเหลือห้องชุดไม่เยอะแล้วถูกไหมตามที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เหลืออยู่10ห้อง
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
อยากพาชมอ่ะอยากเอ้ยไม่ใช่สิอยากชมไม่ใช่อยากพาชม
<laughs> ฉันต้องบอกว่าฉันจะพาเธอชมใช่ไหม
เออ เออติดไงเมื่อก่อนก็คือเราก็เคยเป็นเซลล์โครงการมาก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็อยากให้มดพาชมว่าเออที่โครงการที่เนี่ยแบบมันมีอะไรที่มันแปลกประหลาดแปลกประหลาดนะ
ได้ค่ะ ต้องเป็นเขาเรียกว่าแปลกใหม่นะ
แปลกใหม่แปลกตาอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปดูบิวมีข้อสงสัยนิดนึง
ได้ค่ะ
สำหรับคอนโดมิเนียมทั่วไปอ่ะ เขาจะมีในเรื่องของ ที่จอดรถว่ามันจะต้องมีกฎว่าเอ๊ะมันจะต้องจอดได้แค่ประมาณ 20-30%แต่ที่นี่
30% ที่นี่เนี่ยอาคารจอดรถเนี่ยจะแยกเป็นสัดส่วนเลยจะ
แยกออกมาเลย
แยกไปเลยค่ะอาคารจอดรถจะสูงประมาณ4ถึง5ชั้นประมาณนี้แล้วก็จอดได้ถึงประมาณ50%
อืมอืมอืม โอ
ก้ว่า 50%
เท่ากับว่าจอดกันได้แบบครึ่งหนึ่งของตัวตึกประมาณ200ห้องซึ่งยังไม่รวมการจอดแบบรอบตัวอาคารหรือว่าอะไรพวกนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
แล้วประเด็นก็คือด้วยความที่ว่าที่เนี่ย ลูกค้าส่วนใหญ่อะ ซื้อไว้เป็นบ้านพักตากอากาศ
ใช่
ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็แบบไม่ได้พลุกพล่านไม่ได้อะไรเลยถูกต้องไหมครับ
จริงๆอยากให้เห็นมากเลยว่าลานจอดรถโล่งมาก
หรอไม่ใช่ว่าไม่มีลูกค้านะมีแต่ว่าคือลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น
มี
feel แบบมาพักผ่อนมาศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุด
มาแค่เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
long weekend อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ครับหลังจากที่ทาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กรมทางหลวงใช่ไหมได้มีการตัดถนนเส้นบายพาสเส้นมอเตอร์เวย์ก็ทำให้การเดินทางจากกรุงเทพมายังพื้นที่ของโซนนี้เนี่ยง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
ค่ะ มอเตอร์เวย์ตัดใหม่ สะดวกประหยัดเวลาขึ้นไม่ต้องผ่านเมือง
ประมาณกี่นาทีชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงได้ไหม
คือจากที่ขับเองก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง
มาบ่อยสิท่า นะครับก็ทำให้การเดินทางเนี่ยมันสะดวกขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นท่านใดก็ตามที่สนใจที่จะดูเอาไว้เพื่อเป็นการลงทุนกับที่โครงการเดลมาเร่ที่นี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
หรือว่าซื้อเอาไว้เป็นบ้านพักตากอากาศครับลองเข้าชมโครงการนี้ได้และอย่างที่บอกไปคือวิวได้โปรโมชั่นพิเศษราคาพิเศษมาจากทาง Vela Real Estate เรียบร้อยแล้วจากโครงการเรียบร้อยแล้วถ้าสนใจเข้าชมแต่ว่าตอนนี้ครับเราไปดูห้องชุดของโครงการกันดีกว่าพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมคะเชิญเลยค่ะ
หมดต้องนำสิ
อ๋อโอเค เชิญค่ะ เข้ามานั่งก่อนค่ะ
ได้ค่ะ คือฉันละสายตาจากตรงนี้ไม่ได้เลยอ่ะจริงๆสวยมีวิวที่มันสวยกว่านี้อีกปะ
สวยใช่ไหม มีสิ
มีเหรอที่ไหนที่ไหน
ที่นี่แหละ
ที่นี่แหละแต่เป็น
ที่นี่แหละเธอแต่จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่นี่มีห้องให้เลือกวิวได้สองฝั่ง
อืม อืม
เป็นห้องไซส์ขนาดเท่ากัน
หรอ41เหมือนกันเนี้ยหรอ
41เหมือนกันค่ะ
มดบิวถามนิดนึงที่เนี่ยทั้งหมดเลยอ่ะมันมีประมาณกี่ห้อง
ทั้งหมดประมาณ399ห้อง
แล้วตอนนี้เหลือแค่10ห้องอะนะ
ใช่10 ห้องสุดท้าย
ขาย 10ห้องสุดท้าย
10 10 10ไปเลยจ้ะ
10 10 10ไปเลย รู้สึกแบบตื่นเต้นคนดูขนลุก
ตื่นเต้นนะ จริงๆเธอ
แล้วเป็นห้องชั้นสูงทั้งหมดเลยใช่ไหมครับและทุกห้องที่ว่าเนี่ยก็คือมาพร้อมกับโปรโมชั่น
ชั้นสูงวิวทะเล ใช่ค่ะ
ราคาพิเศษที่ราคาว้าวมาก
ว้าวจริงๆนะ
และให้ทุกอย่าง
ถูกต้องค่ะ
fully furnished
fully furnished ค่ะ
เครื่องใช้ไฟฟ้า
เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ด้วยไหมอ่ะ
ให้ได้ปะ ให้ก็ได้ <laughs> สำหรับ ลูกค้าจาก Pattaya Paradise โดยเฉพาะบิวให้พิเศษเลยครับสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้า4รายการในห้องนี้
โอ้โห ปรบมือค่ะ
ป่ะงั้นเราไปดูห้องอีกห้องหนึ่งกันดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะจะได้เห็นว่ามันแตกต่างกันยังไง
โอเค ได้ครับไปหมดน้ำหมดน้ำ
โอเคเชิญค่ะ ถึงแล้วค่ะ
โอ้โห
สวยไหม
สวย เอ๊ะมด
ว่าไงคะ
แล้วที่นี่ไม่มีคอมเพรสเซอร์แอร์หรอ
โอ้ยจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นอีกจุดขายหนึ่งเลยนะที่ทางโครงการน่ะตั้งใจมากแต่ว่า
อือฮึ
ไม่เอาคอมเพรสเซอร์แอร์ค่ะเก็บไว้ที่ระเบียง
ก็คือจริงๆแล้วคือหวังดีว่างั้นเถอะหวังดีว่าอยากให้แบบคนที่มาพักใช่ไหมหรือเจ้าข่องร่วมเขาใช้คำว่าเจ้าของร่วมเนาะเจ้าของร่วมได้ซึมซับถึงบรรยากาศของวิวทิวทัศน์ตรงนี้คือเมื่อกี้พอเดินเข้ามาในห้องปุ๊บนะคือมันว้าวมากตรงที่แบบว่า
ใช ใช่ ใช่ บรรยากาศ
เฮ้ย วิวฝั่งเนี้ยมันเป็นวิวที่บิวไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม
แล้วพอมันไม่มีอะไรมาบังใช่ป่ะมดมันรู้สึกว่าแบบ เราอิ่มอะ
ธรรมชาติจริง
เราอิ่มกับวิวเราอิ่มกับธรรมชาติแต่ขอดูตรงระเบียงได้ไหมระเบียงได้ไหมอ่ะ
ๆเชิญจ้า
ขอบคุณครับ ไอ้ชะ อุ้ยประตูหนักอยู่นะ
หนักแน่นอนเพราะว่า
แสดงว่าแบบเวลาลมแรงหรืออะไรมานี่คือแบบ
เอาอยู่
เอาอยู่ใช่ปะเอาอยู่
Material ดีที่นี่นะคะ
โอ้ดีจังเลยอ่ะดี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 
เห็นไหมถ้าแบบเรามีคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่มันก็จะเป่าแบบลมร้อนเข้าหาเราเวลาเรา take view อย่างเงี้ย
แล้วมันก็เสียพื้นที่ในห้องด้วยถูกปะ
ใช่ใช่
มันก็เป็นข้อดีอีกจุดหนึ่งเนาะสำหรับแบบ
อืม
โครงการคอนโดมิเนียมเพราะว่าหลาย ๆที่นะ
ใช่
ที่เราเห็นอยู่ในประเทศไทยของเรามันจะมีเป็นส่วนของตัวคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ตรงฝั่งระเบียงใช่ไหมครับโอเคคุณมดอีกแล้วว่าทำไมเราห่างกันจังเลยอะ
อืม ใช่
ม
แต่เรามีความเป็นกันเอง
ด เรียกอีได้ปะ
ไม่
<laughs> รอเล่นรอเล่นเพื่อนกันเพื่อนกันโมดวิวถามนิดนึงตรงเนี้ยมันคือฝั่งทางด้านทิศใต้ถูกไหมครับ
ฝั่งนี้ทิศใต้ค่ะ
ทิศใต้แล้วมันเป็นวิวของทางด้านอะไรตรงเนี้ยที่เขาเรียกกัน
ตรงเนี้ยจริงๆมดเวลา เรียกว่าเป็นวิวฝั่งบางเสร่
อ่าฮะ
วิวตรงเนี้ยมันจะมีเป็นชุมชนประมงด้วยนะแล้วก็
อือหือ อืมอืมอืม
เป็นธรรมชาติอะมีเขามีอย่างวิวเห็นไหมถ้าเป็นเขาลูกนู้นอะ
อ่าฮะ อืม
ก็จริงๆแล้วจะเป็น
เธอมันมีเขาหลายลูกมากเลยนะ
เขาที่เห็นใหญ่ๆนี่เลยตรงเนี้ย
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขตป่าสงวน
หรอมันคืออะไร อื
นะแล้วก็จะเชื่อมต่อกับตรง
ม
มีโรงเรียนชุมพลอยู่ด้วย
พื้นที่ทหาร
พื้นที่ทหารเรือใช่จ้ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยที่แบบเราเห็นก็คือเรื่องของความสะอาดมากกว่าชายหาดจะ
อืม อ่าฮะ
ค่อนข้างสะอาดน้ำจะใสมากอย่างเงี้ยนะใช่
หรอ อุ้ยอยากลงไปเดินกันเราไปเดินนี่กันได้ไหมอะตอนสุดท้ายอะตอนท้ายคลิปอะเราไปเดินแบบ
ตลาดใช่ไหม
อุ้ยตลาดมันคงยังไม่เปิดหรอกตอนเนี้ยเอาแบบชายหาดของบางเสร่หรือว่าอะไร
ไม่เธอแต่จะบอกว่าตรงตลาดบางเสร่นะมีพวกเขาเรียกว่าขายพวกอาหารทะเลสดๆใหม่ๆ
อ่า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 
แล้วแบบพร้อมนึ่งพร้อมอะไรให้เราแบบพร้อมทานเป็น
เอางี้
ready to eat เลย
มดอยู่พัทยามานานกี่ปีแล้ว
ประมาณเป็น10 ปีแล้ว
หรอถ้างั้นถามแบบ
เธอถามอะไรฉันฉันจะตอบได้ไหม
ตรงๆ <laughs> เอาไหมแค่อยากรู้แค่แบบว่าถ้าเกิดคนที่แบบจะมาทานอาหารทะเล
อ่า
ซื้ออาหารทะเลอ่ะควรจะไปซื้อที่ไหนดีระหว่างที่ตลาด หรือไปซื้อจากที่เขาแบบขึ้นจากเรือเลย
จ้ะ ที่ขึ้นจากเรือประมงใช่ไหม
หรอเออ
ก็ถ้าเป็นโซนนี้นะแนะนำให้ตรงตลาดบางเสร่เลยจะเป็นหมู่บ้านประมงที่มดบอกไปหมู่บ้านประมงตรงเนี้ยเขาก็จะขึ้นโป๊ะตรงนี้เลย
อืม ซึ่ง อ๋อ คือความหมายของมดคือถ้าเกิดเป็นตลาดที่อื่นๆนะมันก็ต้องมีการแบบขึ้นจากเรือมาถูกปะแต่ว่าถ้าเกิดที่นี่มันเป็นชุมชนชาวประมง
ใช่ ใช่ ใช่
เรือก็ขึ้นแล้วก็ขายตรงตลาดตรงนี้
ถูก
มันจะไปตรงไหนไม่สดถูกไหมมันก็ต้องสดทั้งหมดเออเออดีดีดี
ใช่ ใช่
ราคาล่ะ
ถูก
ถูกอืมได้
ราคาถูกค่ะใช่
เดี๋ยวต้องมีแล้วแหละแบบคลิปแบบพาเดินตลาดตอนเช้าสนใจไหมครับเดี๋ยวพาไปดูให้นางนี่แหละพาไปดูได้ปะ
<laughs> ได้ค่ะแล้วก็นี่บิวถ้าสมมติว่านอกเหนือจากตรงนี้นะมันจะมีส่วนของพวกคาเฟ่
<laughs> อ่าฮะ
โรงแรมรีสอร์ทที่เป็นระดับพรีเมียม
อื
อ่า
ม
เดี๋ยวไว้วันไหนเราพาไปเที่ยวกันอีกเนาะ
ได้เหรอ
ได้
ได้เหรอ <laughs> ได้ได้ก็ได้
ได้
ถามฉันบ้างก็ได้
ได้
<laughs> แด่ความสำเร็จของเรา
แต่ความสำเร็จของเรา
สำเร็จอะไรก่อน <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันในห้องใช่ไหมคะมด
ใช่จ้า
อันเนี้ยมันเป็นห้องหนึ่งห้องนอนซึ่งไซส์เดียวกันกับห้องที่เราขึ้นไปดูเมื่อกี้นี้ใช่ปะขนาดเท่าไหร่นะ
ใช่ 41ตารางเมตรค่ะ
41 ตารางเมตรซึ่งความต่างของมันก็คือเป็นวิวทางด้านฝั่ง
โดยประมาณ ทิศใต้ฝั่งบางเสร่
ทิศใต้ฝั่งบางเสร่ก็คือจะแบบ มองเห็นวิวของชุมชนหมู่บ้านชาวประมงก็จะเป็นอีก
ใช่
feeling หนึ่งว่าแบบเออดื่มด่ำกับบรรยากาศดื่มด่ำกับธรรมชาติ
ค่ะ มีความเป็นธรรมชาติ
มากกว่าทางด้านฝั่งนู้นแต่ไม่ใช่ว่าฝั่งนู้นไม่มีนะฝั่งนู้นก็มีแต่ว่ามันจะเป็นคนละ feeling กันทีเนี้ยมันก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหน
อือฮึ
วิวถามกลับมา หมดชอบวิวไหน
ส่วนตัวใช่ไหม
ใช่
เอาจากที่แบบว่าที่ขายลูกค้าไปมากกว่าเนาะส่วนใหญ่แล้วมดก็จะเชียร์ฝั่งนี้
อ่าอ่าอ่า ทำไมอ่ะ
ด้วยความที่ชอบเป็นคนชอบลม
อืม
เวลามาแล้วแบบว่าไม่ เราไม่ได้ต้องการเปิดแอร์ตลอดเวลาทั้งวัน
ชอบลมมีหน้าเราถึงเป็นลมบ่อยๆ
อุ้ย
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ไม่ใช่นะคนละลมกัน
ไม่ใช่เหรอ เอาไม่ใช่เหรอ เลือดจาง
อันนี้เลือก
<laughs> แซว
ใช่
ก็คือชอบแนะนำเพราะว่าลมแบบมัน flow มันพัดดีอะไรอ่ย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ทางด้านฝั่งนู้นนะ
ใช ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งทิศเหนือหรือว่าเป็นวิวฝั่งอ่าวพัทยา
อืม อืม
จริงๆความแตกต่างคือฝั่งนู้นจะเห็นวิวที่ค่อนข้างกว้างกว่าแล้วก็อาจจะ
อืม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 
เขาเรียกว่าเวลาแสงไฟในยามค่ำคืนเงี้ยก็จะเห็นวิวฝั่งพัทยาด้วย
อืม อืม
สวยคนละแบบ
สวยคนละแบบเหมือนเราสองคน อุ้ยทำไมชักสีหน้าแรงขนาดนี้ <laughs> ชักสีหน้าแรงมากเลยเธอฉันเพื่อนเธอนะ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ส่วนกลางส่วนสุดท้ายของโครงการเดลมาเร่บางเสร่ beachfront ซึ่งตอนนี้ เห็นในกล้องคนเดียวใช่ปะแต่ไม่ต้องตกใจมดอะเป็นตากล้องให้วิวอยู่นะตอนนี้ <laughs> พอดีว่าพี่ตากล้องเข้าห้องน้ำด่วน <laughs> ก็ถ่ายกันแบบไม่เป็นไรสองคนก็สองคนใช่ป่ะใช่ไหมมด
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรก็ในส่วนนี้ครับด้วยความที่ว่ามันเป็นส่วนกลางส่วนสุดท้ายซึ่งหลายๆคนอาจจะแบบลืมนึกถึงไปทั้งนั้นที่ความจริงแล้วส่วนนี้เป็นส่วนที่น่ามาใช้อีกส่วนหนึ่งไม่ต่างกันเลยนั่นก็คือในส่วนของตัว สนามเทนนิสนะครับ
ว้าวมาก
นี่ว้าวมากว้าวมาก
เธอตีเทนนิสเป็นหรือเปล่า
ต้องลองดูเธอทำไมเวลาฉันเกาะลูกกรงฉันเหมือนกับฉันเป็นติดคุก <laughs> นั่นแหละก็คือในส่วนของส่วนกลางของโครงการเดลมาเร่นะครับก็จะมีในส่วนของสระว่ายน้ำที่เป็น Infinity Edge Pool ตรงโซนด้านหน้าโครงการที่เรามาดูกันเมื่อตอนต้นคลิปใช่ไหมครับมีในส่วนของฟิตเนสมีในส่วนของ
อือหือ
Stream ห้อง Stream Room ใช่ไหมแล้วก็จะมีในส่วนของตัวสนามเทนนิสตรงนี้ซึ่งถามว่าโอเคส่วนกลางมันอาจจะแบบไม่ได้มีเยอะเหมือนกับโครงการอื่นๆของทาง
อืม
APUS Development อย่างเช่นตัวอารมณ์วงอมาตย์หรือว่าในส่วนของตัว Andromeda แต่บอกเลยครับว่าสำหรับผู้ที่อยากจะมาพักผ่อนที่โครงการนี้ซื้อไว้เป็นบ้านพักอากาศหรือว่าเอาไว้ลงทุน ส่วนกลางเพียงพอต่อการใช้งานครับ ถ้าหากว่าใครอยากจะลงเล่นน้ำทะเลเพียงแค่ข้ามถนนก็ลงไปได้นะครับ และขอย้ำอีกนิดนึง ในส่วนของ โปรโมชั่นและราคาพิเศษตอนนี้ครับ เราเหลือเพียงแค่ 10 ห้องเท่านั้นนะครับ จากราคาเดิมประมาณ5ล้าน6ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 4.xx เท่านั้นนะครับ ซึ่งฟรีเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย ก็เป็นการมาชมโครงการเดลมาเล่แบบ อิ่มจริงๆนะครับ กับที่โครงการนี้ ซึ่งเมื่อก่อนนะตอนที่บิวมาดูบิวก็แค่แบบมาดูในส่วนของตัวห้องชุด ดูส่วนกลางปรับปลายไม่ได้เข้าแบบลึกซึ้ง หรือว่าทราบข้อมูลเชิงลึกอะไรขนาดนี้มาก่อนวันนี้ต้องขอบคุณมดมากๆเลยนะคะ พี่ตากล้องของบิว <laughs> ก็วันนี้ครับบิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับบิวและ Pattaya Paradise พาราไดซ์ลิ้นพันนะพูดเยอะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับบิวและ Pattaya Paradise ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากในส่วนของ Vela Real Estate ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ